โอเคทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้จะพาท่านผู้ชมมาปิดงานครับ งานนี้แหละงานต้นอุ๊บ มาทำไมมาทำไมแล้วเสียเงินฟรีนะมาทำไม ฮะไอเรื่องโง่นี่ฉลาดนักอ้าวเดี๋ยววิดีโอนี้จะพาท่านผู้ชมปิดงานตัวนี้ครับผมว่าจะปิดตั้งแต่วิดีโอที่แล้วแล้ว มันไม่จบครับผมไปเดี๋ยวปิดวิดีโอนี้เดี๋ยววิดีโอที่แล้วมันจะยาวนะผมก็เลยไม่ปิด ดูผมจะเดินลงตรงนี้เลยนะ ชึบเดินลงชันๆเลยเนี่ย ฮะ เดินลงมันเดินง่าย โอ้โหดู คือแม่งเดินลงมาแบบ เดินลงอย่างหงครับเนี่ยมาติดไอ้แค่เนี้ย ไปไม่ได้โอ้โห ผมนี่งงเลยครับผม เอากระดึบเอา กระดึบ กระดึบกระดึบไปเอา กระดึบกระดึบไปเอา เนี่ยมาติดแค่เนี้ย นี่มาติดเนี่ยมาติดอันเนี้ย เนี่ย ไอ้บ้าเนี่ย โอ้โห มาอีกนิดเดียว เราก็จะจบแล้วนะครับ 97% แล้ว ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตแล้วกันนะ ชุบ99แล้ว99แล้ว ปึ๊บ100โอ้โห สักทีเถอะ มาเอาเขาบอกให้เราเอาออกจากบริเวณตรงนี้นะครับทุกคน โอเคผมก็จะขับรถออกนะครับ มาครับผมมา เรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะว่าจะเป็นยังไงโอ้ย เขาบอกให้เราไปเอา เหล็กก้อนนั้นออกด้วยว่ะโอ้โหท่านผู้ชมไปเดี๋ยวผมเดินไปเอาเหล็กก้อนนั้นออกก่อนนะ ไป โอ้โห ไปครับจะจบแล้วจะจบแล้วโอ้โหมันดีใจจริงๆนะแต่ เมื่องานเราจะจบอ่ะดูจากเราเข้ามาเป็นกองดินแบบใหญ่ๆอ่ะ ดูตอนนี้ดิ ตรงนี้ก็เป็นสระนะครับ นั่นไงติดอีกแล้ว คือมีอะไรตรงกลาง ระหว่างแท็กไม่ได้เลยครับทุกคน เรามาดูกันนะครับการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางทิศทางไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวถอยหลังออกนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ อ๋อของไปวางไว้ข้างล่าง ของที่เราซื้อมาแหละ โอ้รถถมแบบสนิทเลยนะ ของที่เราซื้อมานิดเดียวไม่เยอะ ข้างล่างนี้เป็นท่อเป็นถ้าเราขุดมันจะเจอท่อป่ะท่านผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมอยากรู้ไหม มันทำเรียบขนาดนั้นเลยวะเนี่ย มา รถส่งของถอยมา รถส่งของถอยมานะครับ จึง ดึงดึงดึง ก็ดึงผมจะเล่นเกมนี้ไปจนกว่าภาคใหม่จะออกครับทุกคนครับ ผมจะเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆครับผมไม่มีเบื่อครับผมเพราะว่าขนาดภาค3ผมยังเล่นมา3 ปีกว่าๆ เอาเฮ้ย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 ทำไมคันเร่งค้างอ่ะ โอเค คือมันผมคิดว่ามันสามารถตั้งค่าให้กลมๆนี้มันหายได้นะครับ คิดว่านะเพราะว่าขนาดภาค3เรายังทำได้เลย โอ้โหแม่งขุดดินได้เฉย สุดยอดเลยว่ะ ต้องงี้ construction มันต้องงี้ ขุดดินได้อ่ะ แล้วผมยังชอบเลยนะเอฟเฟกต์การขุดดินเขาเนี่ย นี่ไงเรามีท่อด้วยนะเห็นท่อด้วยนะ จบแล้วนะทุกคน เขาบอกให้เราลดออกนะครับทั้งหมดเลย จบแล้วนะครับตอนนี้คืองานจบแล้วนะ เดี๋ยวรถออกก่อนนะ จบแล้วครับจบแล้วมันจบแล้วครับ นี่แหละพองานจบก็จะเป็นแต่งานน่ะมันดำเนินการได้แค่นิดเดียว ซึ่งบริเวณตรงนี้มันจะเป็นบ้านนะครับทุกคน ดูซานออกก่อน โอ้ ดูซานเนี่ย ดูซานเนี่ยผมคิดว่าจะดีนะ ขนาดเป็นรถใหม่นะผมนึกว่าจะดีนะ มันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะท่านผู้ชมเนาะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ คิดว่าจะดีนะ JCB ผมคาดหวังมากนะ คิดว่าจะดีเดี๋ยวรอดูว่ามันออกมันจะดีหรือเปล่านะครับ เดินไปดูแท็กไปนะครับ โอ้ยชนกับรถ ดำ เห็นไหมในกระจกอ่ะ เดินเหยียบไปเลยไม่ต้องกลัวครับเดินไปเลยเหยียบไปเลย เหยียบได้ทุกอย่างอ่ะรถขุดอ่ะ เรียบร้อยครับ แอดลาสครับแอดลาส เรียบร้อยครับ คันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคน ว่าเราออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับเฮ้ย ไปชนเขาทำไมเนี่ย วิดีโอหน้า จะเป็นงาน เดี๋ยวจะรับงานทำถนนให้ดูนะครับทุกคน วิดีโอหน้านะ ชอบจริงครับเวลาที่เราแบบรับงานใหม่แล้วก็ย้ายงานใหม่อ่ะ โอ้นี่ตรงนี้รอยเราโยนดินนี่หว่า ดูกันนะครับแต่ด้านโอ้ เดี๋ยวไปส่งงานเจ๊กัน อยู่นู่นอยู่นู่นอันนี้เขา ก็จะปิดไว้ตรงนี้นะครับทุกคน ตามรูปเลยเห็นไหมเนี่ยตามรูปเลยเห็นไหม ตามรูปเป๊ะๆนะครับผมเขาก็จะปิดงานไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะมีงาน ออกมาเพิ่มนะครับเพราะว่างานมันตอนนี้เขายังให้ทำแค่นี้อยู่นะครับ โอ้เราได้มาเท่าไหร่วะนึกว่า ได้มา700,000แล้วเมื่อกี้ใช่ปะ สวัสดีครับแจง จะเป็นเราสูงกว่าชาวบ้านเขาวะ
I know so many interested people who are just waiting to buy.
ขอบคุณ ครับเจ๊ ปั๊บเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้ทำแค่เนี้ย นี่เห็นไหมอนาคตมันจะเป็นรูปแบบนี้เห็นไหมเห็นภาพโปสเตอร์ไหมท่านผู้ชม อนาคตมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ มันรับต่อได้เลยดีกว่า <laughs> มันรับต่อได้เลยแต่ว่าเรายังดีกว่าเนาะ มันเป็นงานของใครอ่ะของเจ๊เลยใช่ปะอ๋อมันรับต่อได้เลย เป็นงานของเจ๊เลยนี่แหละแต่ว่าเรายังไม่ทำนะครับทุกคนใหญ่มากๆอ่ะ2 ล้านอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหดูดิดูรายการดิอ๋อ ใหญ่จัด แล้วก็งานสุดท้ายของเจ๊เป็นทำชิงช้าสวรรค์นะครับ แต่ว่าเจ๊นี้เรายังไม่เคยไปทำของเขาเลยว่ะมันคืองานอะไรวะเดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกันเนาะ5 ล้านเลยนะใหญ่จัดๆเลยนะ ไม่ใช่งานเล็กๆนะ แต่ลุงอยู่ท่าเรือนี่ก็น่าไปทำเหมือนกันนะ ใหญ่เหมือนกันใหญ่เหมือนกันโอเคเดี๋ยววิดีโอนี้ปิดไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวพาทำงานถนนน่ะอย่างเช่นอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ใช่ อย่างนี้ก็ไม่ใช่ อย่างนี้ก็ไม่ใช่อย่างนี้อ่ะมาอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวพาไปทำถนน ซ่อมถนนเล็กๆอะไรก็ว่ากันไปเนาะ โอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ สั้นหน่อยนะวิดีโอนี้ ใช่ปะเนี่ย พอ